พูดคุยก่อน react เนื่องจากพวกเราติดตามคนประเทศไทยเป็นหลักเลยอาจจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับศิลปินวัยรุ่นในยุคนี้มากนักถ้ามีการพูดคุยข้อมูลผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยและถ้ารู้สึกว่าอยากให้พวกเรารู้จักเพิ่มสามารถแปะขายศิลปินที่คุณชื่นชอบได้ในคอมเมนต์เลยไปดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราวลชชนะครับ
เย่
วันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปบ้างวันนี้ก็จะเป็นการ React MV ที่น้องเรา
ไปร่วมงาน
ไปร่วมงานกับของแกมมี่ใช่ไหมแกมมี่ใช่ไหม
อ่า ของจีนก็นั่นแหละก็คือแกมมี่แหละโอเค
ก็แกมมี่นั่นแหละอ่ะเป็นเพลง
เป็นนางเอก MV
ไปเป็นนางเอก MV ของ
ของนักร้องที่ชื่อว่าเจมินาย
ใช่ที่เป็นหมาป่าในห้อง
ไม่ใช่อันนั้นมันไม่เกม
เก่าไปปะ
เก่ามาก
เก่าไปจ้ะ
เก่ามาก เกิดไม่ทันครับ
อ่ะ จากบ้าน
ไม่ได้
ตลกเขาไปเล่นกันถึงตายเนาะ
ใช่โอเคอ่ะเอาเป็นว่าไปดูเลยครับ
โอเคไป
น่ารัก
เดี๋ยว
เอ้ยแค่นี้ก็น่ารักแล้ว โอ้ย น่ารัก
เฮ้ย
เฮ้ยน่ารัก
ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียงอันนี้ไม่เถียงจริงๆ
น่ารัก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  น่ารักครับ
หลังจากจบเพลงมานะอันนี้เดี๋ยวผมก่อนเลยผมมองว่าเพลงอะฟังสบายเป็นป๊อป R&B จังหวะแบบ
สนุกนิดนึงสนุกหน่อย
โยกโยกหน่อยแบบ
ฟังแล้วก็โยกตาม
อะไรนะเนื้อเพลงอะไรน่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา
ว่ามาเฮ้ยร้องได้ด้วยว่า
เอาเพลง
เดี๋ยวนะ กูปิดแจ้งเตือนแล้วนะ
เพลงเนี่ยผมว่าแบบน่าจะเป็นแบบเต้นๆใน TikTok ได้ด้วยปะ
เออ
เออเพลงมันแบบน่าจะแบบ
อาจจะเป็นได้
โยกไหล่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่แล้วก็เรื่องโทน MV อะผมชอบนะมันแบบติ
เฮ้ยสีสวยสีสวยผมชอบสีสวย
ดเขียวเขียวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดูเป็นฟิล์มเก่าๆฟิล์มญี่ปุ่นแบบโทนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ย
ก็ มุม มีการเล่นมุมกล้องที่แบบถ่ายมุมผ่านกระจกถ่ายมุมแสงต่างๆแสงสวยมุมกล้องสวยมี transition แบบการตัดภาพแบบหมุนกล้องปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนซีนไปแบบ
อ่า ใช่
หลายๆอย่างที่ดูแบบ
วางวางแบบวางวางช็อตเขาเรียกวางอะไรวะวางช็อตต่อช็อตอะมาดีคือชอบนะ
วาง storyboard
เออเหมือนรู้สึกว่าชอบ ชอบ
อ่ะก็อยู่ในห้องพักมันก็เป็นธรรมดา
ก็คือแบบโอเคชอบชอบ MV ด้วยแล้วก็ชอบนางเอก MV ด้วย <laughs> เอ้าก็น้องน่ารักอะผิดตรงไหน
อันนั้นแน่ ก็ไม่เถียงครับน้องน่ารักจริงน่ารักมาก
ไม่เยี่ยม มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะชอบนางเอก MV
ถามว่าเป็น MV เพลงที่ดูแล้วยิ้มไม่หุบยิ้มแบบยิ้มยิ้มเลยแบบ
เออ ยิ้ม
คือแบบอ่ะมีบางทีแบบเอ้ยกำลังจะหุบยิ้มแล้ว
เออมาอีก
มาอีกน่ารักอีกยิ้มต่อแบบโอ้โห
ใส่มาอีก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาพูดถึงนักร้องหน่อยเขาเป็น นักแสดงมาก่อนปะ
น้อง เจมีไนน์นรวิทย์ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิด
อ่าเป็นนักแสดงมาก่อน
เหมือนกับว่าน้องเขาเป็นเขาเคยเล่นซีรีส์เรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียน
อ่า อ่าฮะ
ในที่หาข้อมูลมานะ
อ่า
เล่นเป็นนักแสดงนำชื่อตินด้วยเป็นบทประธานนักเรียน
อื
แล้วก็จริงๆอ่ะน้องมีผลงานเพลงมาก่อนหน้านี้ซึ่ง
อ่า
ผมก็พยายามไปหาดูแต่เพลงที่น้องร้องมาทั้งหมดก่อนหน้านี้มันเป็นเพลงที่ใช้ในซีรีส์
อ่า
เหมือนเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกที่เป็นผลงานที่ไม่ได้อิงจากซีรีส์เป็นผลงานของน้องเอง
ก็ถ้าให้เดาเรื่องคร่าวๆก็น่าจะเป็นเหมือนเพลงแบบในโรงเรียนในอะไรวะฟังจากชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ แฟนผมเป็นประธานเลยก็น่าจะเป็นแบบชีวิตรักวัยเรียนอะไรเงี้ย
ร้องในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นวง
ร้องกับเพื่อนใน นักแสดงด้วยกันอะไรประมาณนั้น
หรืออาจจะร้องจีบกันก็ได้
ก็ไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นนะ
เออ ใช่เราก็ไม่ได้ดู แต่ก็ว่าแบบอันนี้ก็น่าจะเป็นผลงานเพลงแรกเพลงเดี่ยวของเขาที่ไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์ไม่ได้เกี่ยวกับเป็น
อ่า ใช่ไม่ได้เพลงประกอบซีรีส์หรืออะไรทั้งสิ้น
ใช่ซึ่งก็อย่างที่บอกครับเพลงน่าจะติดคลื่นเพราะว่าฟังง่าย
ติด ช้าไปเลยอย่างแล้วก็คนน่าจะดู
ติดง่าย
MV ซ้ำกันเยอะด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่อ้าวพระเอก MV ก็โอเคนะเท่เท่เขาก็เท่
หล่อดูมีสไตล์แบบ
มีสไตล์
นางเอกมีก็น่ารั
นางเอก MV ก็น่ารัก
ก
ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราอวยเพราะว่าเรา
เราก็โอชินิดนึง
เป็นแฟนคลับ แฟนคลับ BNK อะ BNK เลยเราแฟนคลับ BNK อยู่แล้ว
แล้วก็ติดตามน้องเขาอยู่ตลอด
ใช่เราก็แบบอาจจะเคยแบบเห็นน้องบ้างแต่ก็แบบไม่ได้เห็นมุมหลายๆมุมอะไรเงี้ย
แต่เอาตรง มุมหลายๆมุมที่เห็นวันนี้
ก็ไม่เคยเห็นนะ
มุมขี้เล่นของน้องมุมแบบรอยยิ้มหรือแบบหลายๆอย่างเราไม่เคยเห็นนะตามวงตามน้องมาเราไม่มีโอกาสได้เห็นเพิ่งมาเห็นใน
ไม่เคยเห็น
MV นี้อาจจะเพราะว่าเราไม่ตามน้องแบบ
ก็ อาจจะ ได้เจอบ้างกว่าเพราะเราสองคนก็ไปเจอไฮทัสน้องเขารอบนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไปไฮทัสไปอะไรแต่หมายถึงว่า มันก็ไม่ได้แบบเราก็ไม่ได้เห็นน้องเป็นแบบนี้บ่อยๆต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าก็น่ารักดี
ใช่ ใช่ใช่น่ารักน่ารักแบบก็ไม่เห็นไม่รู้ดิ
ชอบอ่ะชอบปะล่ะ
มันน่ารักจริงเรื่อง
ก็น่ารักขนาดนี้จะเอาอะไรว่ามา
เอาอะไรอ่ะ
เอางานค่ะอยากได้งานหนูอยากได้งานค่ะตอนจบเลยอยากได้งาน
ใช่ใช่แต่นี่ก็คือเวทมนต์ของน้อง
เวทมนต์ทำไมครับเวทมนต์ยังไง
ทำให้เรายิ้ม
อันนั้นนะ
แต่
แพรวพราวเดี๋ยวนี้แพรวพราว
น้ องเราดูคลิปนี้อยู่น่าจะหัวแตกกัน
อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้น้องนายนะครับ
ใครส่งกูจะตามไปบล็อกมึง
โอเค
นี่คือแบบไม่รู้ดิมันมีหลายๆอย่างให้แกะอยู่เหมือนกันนะว่าแบบตรงนี้เป็นอย่างนี้ช็อตทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ดิน้องน่ารักครับ
เอาจริงดูมา
ก็
นอกจากปาเอน่ารักก็น่ารักอะแล้วแบบ
ที่ แต่มันก็มีช็อตฮาหลายอันนะ ช็อตฮาหลายอันที่แบบว่าแบบไอ้ที่ทั้งแบบสู้งานที่แบบว่าเอากระดาษมา
อ่านต่อยกระดาษอะสู้งานเนี่ยคุณเป็นคนสู้งานแต่ไม่
ต่อยกระดาษ แล้วก็เล่นมายากล
เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
คุณเล่นกลนี้เป็นด้วยเหรอผมทำไม่ได้นะเนี่ย แต่ผมชอบมุกนี้นะตอนที่แบบสุดท้ายที่พระเอกมีเขาจะยกนิ้วโป้งยกมาเป็นวิดีฮา
เอาไว้นี่ฮาร์ด
เยอะ ตีมือ
อันนี้ก็เป็นแบบมุกเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าก็เหมือนเคลิ้มไปปะ ว่าก็ว่าเหมือน
ใครเจออย่างนี้แล้วอดทนไหวบ้างอะ
ก็เหมือนจะแบบว่าอ่ะก็เจอเขามาสมัครงานแล้วก็แบบตกติดอยู่ในภวังค์แบบน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยิ่งมาอ่านแบบอ่านใบสมัครเรซูเม่แล้วก็โอ้ยมีแบบ
เอ้ยมีนู่นมีนี่มีความสามารถเต้นเก่ง
ถามจริง เวลาคุณไปสมัครงานคุณเขียนข้อแรกว่าห่อลิ้นได้ว่าถามจริง
เอาความสามารถพิเศษไง
น่ารักไงด้วยความเป็นปาเอญ่าก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดอะ
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็อวยชิบหายแล้วนะตอนนี้
ก่อนที่มันจะอวยไปมากกว่านี้
เออเดี๋ยวเราขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
แล้วก็ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวนักร้องศิลปินหรือแม้แต่นางเอก MV อยากพูดคุยอยากแลกเปลี่ยนอะไรกันก็คอมเมนต์คุยกันได้ข้างใต้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งไว้ด้วยนะเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดการลงคลิปใหม่ของช่องเรา
ครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไว้รอติดตามชมแล้วกันเพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปอะไรดี
ใช่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อเหมือนกันแต่ก็อาจจะมีหรืออาจจะอีกสักพักหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม ยังไม่รู้ยัง
โอเคงั้นก็ไปก่อนครับสวัสดีครั
บ๊ายบา
บ
ย